เอาอีกสอง อีกสองกลุ่มอีกสองกลุ่มไปเร็วๆนะครับ เดี๋ยวไม่ พอออกข้อสอบไปแล้ว โอปิออยด์ มาจากคำว่า opium ครับ opium ที่แปลว่า ฝิ่นนะครับ จริงๆเรารู้จักโอปิออยด์มานานแล้วล่ะนะครับ แล้วเราก็รู้ว่าโอปิออยด์นะมันไปออกฤทธิ์จับกับตัวรับในสมอง ซึ่งตัวรับในสมองจะมีอยู่สามตัวหลักๆมี mu receptor มี kappa receptor แล้วก็มี อันสุดท้ายเป็น delta receptor ครับส่วนใหญ่ ตัวรับทั้งสามตัวเนี่ยพอไปกระตุ้นมันแล้วปุ๊บจะระงับปวดได้เรายังพบว่า ฝิ่นเนี่ยระงับปวดได้แต่สิ่งที่ตามมาถ้ามันกระตุ้น mu เนี่ยนะครับคนไข้จะเกิดอารมณ์เคลิ้มสุขคือนอกจากไม่ปวดแล้วก็รู้สึกไม่ทรมานรู้สึกดี แต่สิ่งที่ตามมาคือพอพอ พอให้ยาไปนานๆจะเกิดอาการเสพติดได้ให้ยาในขนาดสูงกดการหายใจได้นะครับ จริงๆ mu receptor เนี่ยเป็นตัวรับ ในการแก้ปวดค่อนข้างดีเราอยากให้ยาออกที่ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าถ้าออกฤทธิ์ที่อื่นเนี่ยจะพบว่าอย่างเช่นออกฤทธิ์ที่ kappa เยอะๆเนี่ยอารมณ์จะคลุ้มคลั่งได้ เราจะพบว่าอย่างเช่นยาบ้ายาม้า ถึงอารมณ์คลุ้มคลั่งได้ถูกไหมครับ โอเค โอปิออยด์ยาในกลุ่มโอปิออยด์ที่เป็นยาที่สกัดมาจากฝิ่นนั้นมีทั้งประโยชน์และก็โทษครับประโยชน์ เราไปใช้แก้ปวดได้นะครับ เอาไปใช้ในการแก้ไอแห้งๆที่ไม่มีเสมหะได้แล้วจะไปบอกว่ายาตัวไหนที่เขานิยมใช้อะไรนะครับ เอาไปแก้อาการท้องเสียแต่เป็นท้องเสียแบบไม่ติดเชื้อนะครับเช่นเรากินอาหารรสจัดๆแล้วเราท้องเสียถ่ายเป็นน้ำๆเรากินอะไรล่ะ เรากินอะไรบ้างเรากินแตงโม แล้วมันมี สารพิษอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ ที่ไม่ใช่ติดเชื้อนะครับเราไปรักษาได้ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือเรารู้ว่ามันจัดอยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษใช่ไหมครับมันก็ทำให้เกิดการเสพติดให้ยาในขนาดสูงกดการหายใจได้นะครับ อาการที่ได้รับยาในขนาดสูงกดการหายใจนั้นเวลาหมอเอาไฟเอาไฟฉายส่องตาเราเนี่ยรูม่านตาเราจะหรี่ นั่นเป็นการตรวจว่าคนไข้ได้รับยาเกินขนาดหรือยังนะครับ อื่นๆในการให้อื่นเช่นท้องผูกอารมณ์คลุ้มคลั่งอย่างนี้เนาะที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ยา ยามีค่อนข้างเยอะเหมือนกันต้องจำ ต้องจำแหละครับเรียนเรื่องยาไหมเรียนเรื่องยาไม่ไม่รู้ชื่อยาเลยก็จะดูแปลกๆเนาะนะครับก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาสอนก็เลยต้องให้จำยาจะมีอยู่ประมาณสัก ห้าตัวห้าตัวเนาะห้าตัวนะครับมีอยู่ห้าตัวมีมอร์ฟีนอันนี้คุ้นไหมครับมอร์ฟีน คุ้นเพทิดีนล่ะ เพทิดีนอาจจะคุ้นอยู่โคดีอีน อันนี้คุ้นเมทาโดนทรามาดอลทรามาดอลใครเคยเสพบ้างใครเคยกินบ้าง ที่อ่าคุณคุณที่แบบว่าวัยรุ่นเอาไปผสมไอ้นู่นไอ้นี่นั่นใช่ไหมสี่คูณร้อยใช่ไหมที่กินแล้วแบบว่าเคยมีข่าวช่วงที่แบบ นักเรียนลงไปอยู่ในอยู่ในโคลนอ่ะที่แบบว่าต้องช่วยกันนะครับ อันสุดท้ายคือไดฟีนอกซิเลตได้จะบอกว่า ยาแต่ละตัว มีความมีความสำคัญยังไงนะครับ มอร์ฟีนเรารู้จักดีว่าเป็นยาที่ใช้ในการแก้ปวดตั้งแต่ปานกลางถึงรุนแรงได้ดี ออกฤทธิ์ประมาณสี่ชั่วโมงครับ เพทิดีน แก้ปวดได้น้อยกว่าลงมาหน่อยแก้ปวดได้ไม่ค่อยดีแต่นิยมใช้ในทางสูติกรรมกากบาทตรงนี้นะครับ ในทางสูติกรรมสูติกรรมคืออะไรครับ ทำคลอดทำคลอดทำคลอดครับ นิยมใช้ในการทำคลอดนะครับเพทิดีนนะครับ โคดีอีนโคดีอีนเวลาเราไอเราไอแบบไหนครับ ไอคอกแคกแคกโคโคโคดีอีนคอกคอกไม่รู้จำไม่รู้จำมาจำแบบไหนนะก็หาทริคกันในการจำไปนะครับ แก้ปวดได้ไม่ดีแต่นิยมใช้ในเรื่องของแก้ไอมากกว่านะครับ เมทาโดน เอาไปใช้ในเรื่องของอาการถอนยาเช่นผู้ป่วยติดยาเสพติดมาอยากเลิกเขาก็ให้ยาเสพติดตัวนี้เข้าไปยายาเสพติดตัวนี้มันออกฤทธิ์นานไม่ต้องกินบ่อย ก็ค่อยๆให้ผู้ป่วยกินแล้วค่อยๆลดค่อยๆกินแล้วค่อยๆลดไปค่อยๆเลิกยาไปนะครับ ทรามาดอลตัวนี้มีข้อสำมีข้อดีก็คือ ไม่เสพติดทางกายหมายความว่าเวลาเกิดการถอนยานี่จะค่อนข้างน้อยกว่าน้อยกว่าคนอื่นไม่จัดเป็นยาเสพติด ไม่จัดยาไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษแต่ออกฤทธิ์ต่อตัวรับโอปิออยด์ในสมองแต่ไม่เป็นยาเสพติดให้โทษนะครับ ปัจจุบันน่าจะอยู่ในยาควบคุมพิเศษตัวนี้นะครับ สามารถใช้ในผู้ป่วยโรคไตได้ โอเคนะครับนี่คือความสำคัญของมันนะครับ ไดฟีนอกซิเลตตัวนี้ ไม่ใช้แก้ปวดแต่ใช้แก้ท้องเสียแบบไม่ติดเชื้อคือตัวนี้นะครับ อันนี้คืออาการที่หมอใช้ในการทดสอบว่าม่านตาลีจากผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มโอปิออยด์เกินขนาดนะครับอันนี้คือปกติคนปกติเวลาตอบสนองต่อแสงก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ในคนไข้ที่ได้รับยาเกินขนาดก็จะดีเล็กๆนิดเดียว อันนี้คือม่านตาลีนะครับ ที่หมอใช้ในการทดสอบ แบบนี้แสดงว่าเกิดจากเกิดการได้รับยาเกินขนาดแล้ว ทีนี้หมอจะทำยังไงให้หมอก็ให้ยาต้านพิษเข้าไปครับ หมอให้ยาต้านพิษเข้าไป ยาต้านพิษที่เอาไปช่วยชีวิตคนไข้เพราะเรารู้ว่าถ้าได้รับยาโอปิออยด์เกินขนาดปุ๊บจะกดการหายใจกดการเต้นของหัวใจได้ผู้ป่วยจะเสียชีวิตได้ เขาจะให้ยา อยู่สองตัวครับนาล็อกโซนกับนาลเทรกโซน นาล็อกโซนกับนาเทรกโซนไปช่วยชีวิต เป็นยาต้านพิษ ของยากลุ่มโอปิออยด์นะครับ สรุปสรุปสรุป สรุปสรุปสรุปนะครับ ยาแก้ปวดกลุ่มโอปิออยด์ก็เอาไปรักษาการปวดนั่นแหละนะครับ การได้รับยาติดต่อกันก็เสพติดได้การได้รับยาในขนาดสูงกดการหายใจและก็อันตรายอื่นได้ยังมียาในกลุ่มโอปิออยด์ที่เอาไปสามารถรักษาอาการอื่นๆได้ อ่ะตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ยาที่เรียนในวันนี้ยากลุ่มโอปิออยด์ตัวใดที่มีฤทธิ์แรงที่สุดครับ มอร์ฟีนนะครับมอร์ฟีน โอปิออยด์ตัวใดที่รักษาการไอแห้งได้ โคเดอีน ไม่รู้จะหาอะไรให้จำยากลุ่มโอปิออยด์ที่รักษาการท้องเสียแบบไม่ติดเชื้อได้ ไดฟิน็อกซิเลตนะครับ กลุ่มโอปิออยด์ตัวไหนที่ไม่เสพติดทางกาย ทรามาดอลทรามาดอล โอปิออยด์ตัวไหนที่แก้ปวดในการทำคลอดได้ เพทิดีนนะครับเพทิดีนเพทิดีนเพทิดีน โอเคนะครับ ไปเลยเนาะไปเลยเนาะ